ครบทุกรส สดทุกเรื่องเกาะติดทุกสถานการณ์ เกาะกระแสข่าว สนับสนุนข่าวโดย เนื้อปูก้อนแม่กองบายน้องเนยเนื้อปูแกะสดใหม่สะอาดทำเมนูอะไรก็อร่อยโทร 0945369689
ป้าตุ๋ยมาแล้วจบครับท่านสมาชิกกาชาดวันนี้มาในชุดสีน้ำเงินเขาบอกนัดสีฟ้าป้าตุ๋ยบอกตาลาย ตาลายแล้วหยิบผิด แม่นงรักเชิญ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ
ก็มีขบวนขันหมาก109 คู่ ก็เป็นขบวนขันหมากที่ ค่อนข้างจะยิ่งใหญ่นะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตนะครับละจาก
เจ๊ขนมมีเยอะเลยเขาขนมก็มีตั้งเยอะตั้งหลายแบบ
อีกมุมหนึ่งของ
ขอเชิญรับประทานอาหารว่างก่อนนะครับธกสด้วย และท่านผู้มีเกียรติเตรียมตัวให้เวลาอีก5 นาทีรับประทานอาหารว่างเดี๋ยวเราจะเชิญทุกท่าน ไปเชิญขันหมากไปกันให้หมด กองยาวหรือเขาบอกเราต้อง ต้อนรับให้สมเกียรติในนามของคนอยุธยา หมู่บ้านเพราะเขาโทรศัพท์มาแต่เมื่อคืนแล้วว่ามันจัดเสร็จพี่น้องมาพอไปกับผมขอฝากไว้ไปเดินด้วยกันชาวอยุธยาป้าอ้อยมาแล้วบัดนี้ได้เวลาแล้วมือปงมือปืนทหารสอหอให้ถือวันขอออกไปก่อนเดี๋ยวเราจะไปเชิญแล้วท่านวิทยามาแล้ว
ครับ ขออนุญาตเรียนเชิญชาวนครสวรรค์เลยนะครับ ประจำริ้วขบวนในโอกาสนี้เลยครับตำแหน่งไหนบ้างลอง นะครับของกรุงศรีอยุธยา
อยุธยาเดินทางมาถึงอุทัยธานีแล้วนครสวรรค์ว่ายังไง เพราะว่าทางโน้นจะเป็นลมแล้วนำโดยท่านวิทยาผิวผ่อง
กันว่าพี่ยังรักสักชายเรื่องพาลีพี่ไม่เอาแล้วน้องเรื่องพาลีพี่ไม่เอาแล้วน้องถวาย พี่พกเงินมาลายมือ เพื่อมาให้สามเชิญใส่ตัว
นครสวรรค์ขนรถ10 ล้อรถเทรลเลอร์มาเต็มเลยนะครับ
แต่พอคิดอีกทีก็กลัวน้องพี่อับอายพี่เป็นชายชาติทหารที่รักน้อง
แล้วก็เครื่องสมบัติพระสถานเดี๋ยวให้
บอกกับพี่
นี่เลยครับคนละหนึ่งชิ้นหนึ่งชิ้นเลยครับผม สมบัติจ้าท่านใดสวยงาม
เรื่องพาลีพี่ไม่เอา ว่าพี่ยังรักศักดิ์ชายเรื่องพาลีพี่ไม่เอาแล้วน้องรักน้องจึงต้องมา
มีช้างสองเชือกที่ดักอยู่ด้านหน้าก็คือช้างเงินช้างทองนี่แหละเหมือนประตูเงินประตูทองครับ ถอยหลังหน่อยนะคะ เอาได้กว้าง
เอาเดินสวยที่อุปกรณ์ ลงมาเตรียมน้ำเตรียมท่าแล้ว เชิญเข้าบ้านจ้าทั้งสอง ประตูเงินประตูทองประตูนาคใจหนักๆจะได้เปิดประตูกว้างๆเดี๋ยวขบวนเป็นลมนางรำรำสวยมากยิ้มด้วยนางรำอย่ากัดฟัน เชิญจ้าเชิญจ้าโอ้ยอาจารย์ขาวเรา เชิญจ้าเชิญจ้า นางรำรำไป
นางรำ นางรำนางรำ
จ้าเชิญจ้า เชิญเข้าบ้านเลยจ้า ถึงเรือนชานแล้วไม่ต้องถอดรองเท้าเข้าหรือขึ้นเรือมาเลยนะ
อันนี้ก็เป็นอีกด่านหนึ่งนะท่านผู้ชมครับที่
ขึ้นเรือนมาเลยสวย เชิญจ้าเชิญขันหมากเอกครับขึ้นเรือมานะส่วนของประกอบเดี๋ยววางไว้ที่เต็นท์นะ แล้วคอยรีบเชิญอุปกรณ์เนาะอุปกรณ์ไปพักรับรองก่อนนะจ๊ะอาหารการกินเดียวจัด โอ้ยท้ายขันหมากยังอยู่สายอินเดียแล้วบอกโอ้ยหัวขันหมากถึงพระเจ้าอู่ทองจะเป็นลมกันนะหมอจะมานะลูกนะคุณเรียนทองบาทนายกสมาคมไปเชิญกล้วยเชิญอ้อยเข้าบ้านก่อนแล้ว เอาเงินไปไถ่เขาลูก คุณเรียนทองบาทอยู่ไหนเอาแบงค์ม่วงไปซื้อเขาค่ารถค่าแรงค่าปลูก สมจิตสิริเสนามอบ 1,000 พอไหมลูก ต้นกล้วยต้นอ้อย ยังลงเรือนไม่ได้ คุณนายกุ้งขาวบอกไม่พอ
สกุลในแผ่นดินทองแผ่นดินไทยเฮ้ชัยโยสามครั้งเด้เฮ้
ชัยโย
โย
ชัย โย ชัยโย
โย
ครับพระนครศรีอยุธยาขอใช้ตำนานเล่าขาน
ได้รับพระราชทานที่จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่10เพื่อเป็นสิริมงคลกับคนไทยเชื้อสายจีนและคนจีน
สยามตำนานกรุงศรีอยุธยาก้องเกรียงไกรฝาแฝดช้างไทยพวกเราอายุ 60-70 ปีแล้วไม่เคยปรากฏการณ์ที่จะเห็นช้างแฝดและสิ่งที่สำคัญและมหัศจรรย์ที่สุดก็คือช้างคู่นี้กลายเป็นเทพ
และเรายังไม่หมดนะคะเรามีชมรมซึ่ง
จ้า
ที่จะอยู่เป็นของคุณได้ มาส่วนคู่นี้ อายุไม่ต่ำกว่า40กับคนจีนจะมีสี่คำห่วงซุยดวงหูหมายถึงที่กำลังใช้ความปรารถนา สี่ซุยอูหาสื่อ
ขบวนขันหมาก ขบวนขันหมากนั้นเป็นวัฒนธรรมประเพณีของพวกเราชาวไทยถ้าย้อนกลับไปในสมัยอดีตก่อนพุทธกาลนั้นนะครับสุชาดานางสุจิตานางสุธรรมานางวิสาขานะครับเป็นภรรยาของเทวดาได้มาขันอาสาเป็นนายขันหมากวันนี้นายขันหมากจาก4มารวม2วัฒนธรรมกลายเป็น9
สองวิทยาโอ้โห ต่อไปนี้มีสองวิทยามาร่วมงานสมองของคนไทยเรานี่จะเป็นไงคะโอ้โหสุดยอดปราดเปรื่องมากเลยค่ะขอบคุณนะคะ โอ้ขอบคุณค่ะ
ประเพณีของนอกสืบทอดนะครับในเรื่องของวัฒนธรรมประเพณีของกรุงศรีอยุธยามาก็ยังเหมือนกันนะครับโปรยข้าวตอกดอกไม้นั่นก็คือการหลั่งน้ำพุทธมนต์ประสาทพรแต่วันนี้แทนที่เราจะประสาทพรให้แก่นะครับคู่บ่าวสาวซึ่ง
และต่อไปนะคะ เอานักข่าวนิดนึงนะคะก็ขอให้ ผู้ที่หนึ่งเลยนะคะ
เสกป้ายมาให้นะครับท่านมารับฝันตั้งแต่ช้างเกิดตอนนี้ จะใช้ทางมาครับ ในเรื่องต่อยอดจะหยุดครับเจ๊หมวยพระมาหยุดกันหมดเลยพระท่านจะร่วมบุญด้วยครับ เอาเงียบเลยเจ๊หมวยท่าน
นะคะ
ข้างในมันจะร้อนใช่ไหม ว่าข้างในมันจะร้อน ครับมาถึงนานแล้วยัง
และท่านเองก็พร้อมด้วยคุณนายวันนี้ก็ได้มาร่วมในพิธีนี้ทุกโอกาสทุกครั้ง บอกว่าอยุธยานี้เหมือนถิ่นที่อยู่ และไม่เคยทอดทิ้ง มีอะไรก็ ไปมาเสมอ ฉะนั้นวันนี้จะเห็นว่า ท่านพระครู สรพันธ์วิสุทธิ์ก็น่าจะ ไม่เคยเห็นเหมือนกันเนาะ เราเห็นแต่ช้างแต่ละพิธีมงคลเช่นนี้นี่ มันน่าจะหาได้ยากเหมือนกัน นอกจากว่าอยุธยาเราเนี่ยถือว่าเป็นเมืองที่
ได้แล้วครับ
นาง ปโมจะเตสุนาคตังสุมาน จัตวานรัมปันตันเต ตากิทิเน
น้องเฟรมองค์ลาไปแล้วกุหลาบหอมมากเลยครับท่าน หลวงพ่อปราผมน้ำมนต์ให้พี่น้องชาวนครสวรรค์มีนิมนต์พระอาจารย์ชยันโตให้อีกทีนะครับ
ยันตวันบวันทิยา
ไม่ไปวางกล้อง ท่านสสสั่งลูกน้องให้ไปอยู่กระเป๋าตังค์อีกแล้วแม่สมจิตรอเดี๋ยวแม่ห้ามลุกทีมอยุธยาเรารู้กัน โอนเข้าบัญชีได้101.667จับจุดียิ้มลูก